รวมไว้ที่นี่เลขเด็ดงวด 1 มีนาคม 68 โค้งสุดท้าย ก่อนหวยออกเลขดังมีเท่าไหร่เกลี้ยงแผง รวมไว้ที่นี่เลขเด็ดงวด 1 มีนาคม 68 โค้งสุดท้าย ก่อนหวยออกเลขดังมีเท่าไหร่เกลี้ยงแผง วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศก่อนวันหวยออกงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 ที่ตลาดภาษีสูงในตัวเมืองชัยนาทมีคอหวยออกมาหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขที่ตนเองชื่นชอบอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นโค้งสุดท้ายก่อนออกรางวัลหลายๆ คนหวังเป็นเศรษฐีใหม่ จึงออกมาหาซื้อเลขที่ชื่นชอบกันตั้งแต่ไก่โหรอลุ้นโชคบ่ายพรุ่งนี้ นางวันดีขาวสนิทหรือป้าเหมียวแม่ค้าสลากเปิดเผยว่าเลขดังกระแสมาแรงที่คนมาหาซื้อกันคือเลข 45 54 55 44 เป็นเลขนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดสงขลาในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่การลงพื้นที่ของนายกใช้รถยนต์เล็กซัสทะเบียน 5 ขส 45 กรุงเทพมหานคร เป็นพาหนะ อีกกระแสคือเลข 811 18 11 เป็นเลขตลกชื่อดัง เป็ดเชิญยิ้ม ได้เดินทางไปกราบสักการะพระพุทธชินราชณวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก และหลังจากนั้นเจ้าตัวได้จับเลขปิงปองจากโหลปรากฏเป็นเลข8ถึง1ถึง1และอีกกระแสที่มาแรงไม่แพ้กันคือเลข 107 10 07 71 13 เป็นเลขนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไฮอาภาพและเปิดบ้านทำบุญเผยให้เห็นเลขขันน้ำมนต์ชัดๆทำเอาเลข 3 ชุดนี้ขายดิบขายดีจนเกลี้ยงแผง ส่วนเลขดังโซเชียลมีดังนี้ เลข 54 0504 10 15 14 เลขแม่น้ำหนึ่ง เลข 672 32 72 เลขแม่สะดาวกาฝาก เลข 71 70 34 03 703 เลขไม้เอก นะคะ เลข 53,076,820 08 48 71 56 18 50 51 เป็นเลขสลากสัญจรจังหวัดพังงา เลข 76 81 18 7681 67 เป็นเลขทะเบียนรถป้ายแดงพระเอกดังอาร์ตพสุด เลข 712 17 69 เป็นเลขขันน้ำมนต์คำชะโนด เลข 972 09 เป็นเลขน้องแต้วคนดังใบหวย เลข 99 97 96 92 เป็นเลขเด่น 9 ที่ยังไม่ออกสลากสัญจร เลข 17 18 30 40 04 เลขขายดีประจำงวด เลข 64 46 เป็นเลขชน 4 สำนัก เลข 57 15 17 10,157,150 เป็นเลขออนอตตี เลข 04 64 07 67 16 18 56 58 เป็นเลขม้าสีหมอก